ไม่ดูให้มันเป็นเสนียดตาฉันหรอก
นิดนึงนะ อ่ะนับ1 2 3หันไปนิดนึง
ไม่
อ่ะ นิดนึงอ่ะนะ
ไป
เดี๋ยวหาในพานหล่อๆให้ โอเคสัญญา
ไม่ยอมไม่ยอมด้วย
นับ1 2 3หันไป
สัญญาแล้วนะ เฮ้ย
หล่อจังเลย
เมื่อตาต่อตาประสาน ต่อ เล่นเอา ฉันหอแต๋วแตก
ว้าว
เธอเป็นผู้หญิง คนแรก ทำให้ฉันแปลกอุรา
แรกเจอเห็นหน้า ชัยวัฒน์ แรกสัมผัสตัวจริง ฉันน่า รักกระหนุ่งกระดิ่ง ยิ่งกว่า ผู้หญิงอีกนะ
เจ้าชื่อเรียงเสียงไร บอกหน่อย ได้ไหม แม่หนู
ทำไมรู้สึกเริ่มอายแล้วอ่ะแย่แล้วอ่ะ ที่ราอยู่ป่ากับปู แต่ว่าเนื้อคู่ อยู่ตรงหน้า แต่ ว่า เนื้อคู่อยู่ตรงหน้า
จะใช่เนื้อคู่หรือไม่ ไปดู กันใน พระพลา
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
อินทิราเข้าพระพาของตน